อ่ะ โต้ขอมาเล่าเรื่ององค์ขาวก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าจะได้ไม่ร้องเพลงติดกันเกินไปนะครับ อ่ะ สำหรับที่โต้แสดงเป็นองค์ขาววันนั้นนะครับแล้วโต้ร้องไห้ ไม่หยุดเลย ไม่อันนั้นไม่ใช่ว่าโต้แบบเซนซิทีฟขนาดนั้น จนหยุดไม่ได้นะครับผมแต่ เหตุการณ์มันเกิดอันนี้เป็นความเชื่อนะครับผม ขออนุญาตว่ามันคือความเชื่อส่วนบุคคลมากๆนะครับเพราะโต้เองก็ไม่ใช่คนงมงายขนาดนั้นอะไรที่มันแบบ มันเชื่อได้ก็เชื่อแต่อะไรที่มันงมงายเกินไปก็คงไม่ขนาดนั้นแต่ว่าคือเวลาที่แสดงลิเกอะไรแบบนี้นะครับโต้ก็จะอธิษฐานก่อนขึ้นโชว์อยู่แล้วแล้วซึ่งวันนั้นเนี่ย เป็นการแสดง องค์ขาวองค์ดำซึ่งมันเป็นประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่โต้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรกดดันด้วยเพราะว่าวันนั้นต้องจำทั้งร้องทั้งรำอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายโต้ก็เลยอธิษฐานบอกว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนั้นนะครับช่วย ให้โต้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วโต้ก็อธิษฐานถึงองค์ขาวที่โต้แสดงอะไรเงี้ยครับว่าแบบขอให้ท่านมาสถิตกับตัวโต้ขอให้โต้แบบแสดงออกมาให้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรก็แสดงแต่พอถึงฉากที่หลั่งน้ำที่องค์ดำอะครับแล้วอยู่ๆมันก็ใจมันหายวูบขึ้นมาตอนนั้นโต้ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับแต่อยู่ใจมันหายวูบออกมาแล้วมันจะร้องไห้แต่คือตอนนั้นก็คือ ยังคุมไว้ได้อยู่ก็ยังแบบ เก็บไว้ได้แต่คือจะร้องไห้เลยตอนนั้นรู้สึกแปลกๆก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไปจนถึงฉากสุดท้ายอะครับที่ออกไปตอนจบแล้วที่เขาพากเสียงมาว่า ทางฝั่งไทยแบบชนะแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าถึงประวัติว่าสุดท้ายแล้วองค์ดำ สิ้นพระชนในปีไหนไหนไหนอะไรเงี้ยอยู่ๆมันก็อยากจะร้องไห้ออกมามันก็ร้องไห้โฮออกมาเลยไม่หยุดหยุดไม่ได้จริงๆครับหยุดไม่ได้ตอนนั้นคือเหมือนมันจะไม่มี มันไม่มีสติในการที่จะหยุดแล้วครับคือเรารู้ว่าตอนนี้เราร้องไห้อยู่แต่มันทำอะไรไม่ได้มันอันนี้ไม่ใช่ว่า มีอะไรมาเข้าสิงหรืออะไรไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะครับอย่าไปงมงายนะครับผมแค่มันรู้สึกว่าใจมันหายมากๆเหมือนเราเสียใครไปสักคนจริงๆแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดขาสั่นแบบไม่หยุดเลยอะไรเงี้ย แล้วในใจตอนนั้นก็คิดถึงแม่อย่างเดียวว่าอยากเข้าไปหาแม่อยากเข้าไปหาแม่อย่างเดียวเลยพอหลังจากถ่ายรูปกับทุกคนได้เท่าที่ทุกคนเห็นนะครับก็รีบเข้าไปหาแม่เลยแม่ก็ปลอบอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็เรียกขวัญกลับมาก็โอเคครับ มีเท่านั้นไม่ได้มีอะไรมากมายก็ ยกมือไหว้อธิษฐานแล้วว่าแบบ คือเขาไม่ได้มาอะไรทำร้ายเราหรืออะไรนะครับแม่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย โอเคผ่านพ้นไป